ทีมเทพธิดาภูมิใจเสนอ เทพีอิลูเมีย
You seek my power.
Miss Universe go to ILUMIA ฮัลโหล สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทีมเทพธิดา Channel เช่นเดิมนะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับคุณอะตอมนะจ๊ะในเกม RoV นั่นเองจ้ะนี่ก็พาคุณแม่อิลูเมียนะคะ มาไต่ rank ค่ะ ใน rank แพทโกแพทโกโกแพทแพทอยู่นี่นะคะ มาแล้วมาเล่นคุณแม่อิลูเมียกันเลยค่ะ ดูสิ ในทีมและทั้งสองทีมฉันเป็นผู้หญิงสวยอยู่คนเดียวเธอเห็นไหม ฉันสวยสุดเนี่ยฉันเป็นผู้หญิงในคนเดียวในเกมเนี่ยสวยมาก คุณแม่อิลูเมียต้องมาสู้กับเราชายฉกรรจ์ทั้งหลายดูสิ They shall suffer my wrath มาแล้วค่ะ มาเลนกลางนะ คุณแม่มาเลนกลางต้องเจอกับตรงฟางนะ มา ตรงฟางนะคะคนไหนเนี่ย ทีมฉันนะใครใครหล่อสุดคนนั้นเป็นสามีของเจ๊เองค่ะ <laughs> สามีของเจลูเป็นใครดีล่ะ เป็นพี่แบทละกันนะ พี่แบทหล่อสุดละกัน <laughs> เออมีสามีน้อยเป็นอ่อม แวนนะคะ เป็นสามีน้อยเนี่ยเป็นนักฟุตบอลค่ะมา สามีเอ่อ คนโตนะคะไม่ใช่สามีคนโตเหมือนลูกเลยอะสามีคนโตเนี่ยเป็นคุณแบทแมนค่ะ เป็นมหาเศรษฐีแห่งเมืองกอตแธมซิตี้นะคะ หล่อรวยนะคะ <laughs> มาเนี่ยคุณแม่ก็อยู่เลนกลางนะเจอกับตรงฟางนะคะ มาค่ะ คุณแม่ก็เดินเล่นตะม่อมตะล่อมในป่าค่ะ ทีมนั้นก็มีผู้ชายนะอ๋อผู้ชาย หล่อมีหนวดคนนั้นก็หล่อนะ คุณริกเตอร์ก็หล่อนะคะอ๋อซานิสมา ฮะมา ยุ่งกับองค์แม่นะ ดวงผีโอ้ดวงผีจะเปิดจะเลเวลสองหรือเลเวลสี่ไวมากนางดวงผีมา ดวงผีใน skin แมลงทับนะคะมา ตานี้นะคะมี assassin สองคนค่ะ มี support tank ตัวหนึ่งนะ แล้วก็มี carry
Ground belongs to me.
This ground belong to me ดินแดนนี้อยู่ใต้ภาย อยู่ภายใต้อานัตของข้า <laughs> ทีมของเจค่ะมา เอาค่ะร้อยค่ะร้อย เอาตีค่ะ ได้ไหม มนุษย์หิน ฟิ flicker ไป อ้าวสวยงามมากอ้าว They will regret this สามีของฉันเป็นคนฆ่า มนุษย์หินไปตายค่ะหล่อมากเลยค่ะพี่แบทค่ะเอาแวนอีมาแวนตายนะแวนแวนจะไม่เจ๊ไม่มี ulti เออนี่ไงล่ะซานิส ตายไปแล้วเจได้หนึ่งคนยุคัน ว่าตุ้มคนที่สอง <laughs> ได้สองคนสวยๆ double kill ค่ะ You dare challenge my will จะกล้าดียังไงมาท้าทายความประสงค์ของข้า You dare challenge my will นั่นเองค่ะ โอ้สะบัดค่ะ พลังกีบกุหลาบเมคาของเจ
I'll grace them with my presence.
ในชุด สีแดงดอกกุหลาบแวร์ซายนะจ๊ะสั่งตรงและนำเข้าจากฝรั่งเศสเมืองผู้ดี เอ๊ะเมืองผู้ดีมันอังกฤษนี่ไม่เป็นไรฝรั่งเศสก็ใกล้ๆแบบผู้ดีเหมือนกันนั่นแหละมา Try this มา พี่แบ๊กจัดการเลยค่ะพี่แบ๊กค่ะหล่อมากหล่อจังเลยค่ะมา นางตรงฟางมันเป็นตุ๊ดค่ะทีมนั้นนะตบมันเลยค่ะ <laughs> มา หล่อนก็แค่เป็นศิษย์ในสำนักชนะตรงฟังตุ่มนี่ไงล่ะ ถามว่าถ้าอันติเนี่ยฉันฉันดูแบบไหมเวลากดตอบเลยว่าไม่กดโดยใช้จินตนาการล้วนๆค่ะใช้จินตนาการล้วนๆโดนคือโดนไม่โดนก็คือไม่โดน <laughs> กดร้อยครั้งใช้จินตนาการใช้จินตนาการเก้าสิบครั้งเนาะ ดูแมปประมาณสิบครั้งแหละขี้เพาะขี้เกียจดูเนาะจริงๆเลื่อนไม่ทันเธอเลื่อนไม่ทันเธอเออ อืม ดวงบินไปดวง มา เซมาช่วยละ อืมเป็นเมดที่เดินทั่วแมปค่ะมาค่ะดวงพี่อย่ามาทำร้ายดวงพี่นะคะคุณขา ถ้ามัน ได้ไหมเออเลิศค่ะ เอาไม่โดนฮะ อยู่ตรงนี้จะมาตีฉันละมาอ้าวดักตีช่วยหญิงกามาแล้วนี่ไงแฟนฉันมาช่วยแล้วหล่อมากเลยค่ะอ้าวหนีฉันต้องบังให้อ้าวหนีพี่แบทหนีไปเอา <laughs> บังให้พี่แบทได้เท่านั้นละค่ะดูน้องก็ใกล้ตายค่ะขอโทษนะคะสามี ขอโทษด้วย สามีฉันเป็นมหาเศรษฐีแห่งเมืองกอตแทมซิตี้นะฉันจะไปขี่ยานบินกับสามีเย็นนี้ <laughs> นัดกับพี่แบทไว้แล้ว มา อืม เออ พงสบัดความสวย ฉันไม่ทำอะไรฉันก็เดินเล่นเนี่ยฉันไม่ต้องถือหอกถือดาบฉันก็แค่เดินสวยๆแล้วก็สะบัดไปสะบัดมาแค่นี้ก็ได้ค่ะแหละ ไม่กลับบ้านค่ะมันหน้าอยู่เล่นกัน โอ้ยดวงฟาร์มดีมากค่ะลูกสมเงินเลี้ยงเจ๊เอาไว้เลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะเดี๋ยวเจ๊จะเลี้ยงไว้หลังบ้านค่ะมา ตอนนี้ฉันตบกับตรงฟางอยู่ นางตรงฟางเนี่ย เจลูเนี่ยก็พยายามอย่าเด๋อไปยืนกลางน้ำบ่อยนะ <laughs> เพราะว่าจะโดนล้วงไง อืม เจยี่บังเหมือนกระดาษ เอ สี่ อยู่อาแวนตายแล้วค่ะมา เจมาช่วยแล้วคุณแม่มาช่วยแล้วค่ะ สามีฉันมาช่วยมันแล้วมันนี่อ้าว อ๋อ ดวงผีดวงผีถอยมานะ ลิกเตอร์วิ่งไวมากมาเลนกลางแล้วดวงผีฉันอย่ามาทำลายสัตว์เลี้ยงของฉันนะ มา มา ฉันเลี้ยงด้วงไว้ดูเล่นค่ะมา <laughs> เลี้ยงด้วงไว้ดูเล่นมีที่ไหนวันนี้มา มาค่ะ They will regret this พวกมันจะต้องเสียใจที่ทำแบบนี้กับข้า เหมือนแม่มดไงไม่รู้คำพูดเนี่ย ก็เป็นเจ้าแม่ไงเธอ นี่ผู้ปกครองวิหารแห่งแสงนะ จะบอกให้ต้องสวยอยู่แล้ว สวยว่าตอนควายล้มมา ขนาดควายยังต้องล้มมาคิดดูสิวัวยังตายเมื่อเจอความสวยเนี่ยมา เห็นไหมเนี่ย นี่แคทริโอนาเรดนะน้องแคทริโอนาเกรย์ค่ะ Miss Universe ปี สองพันสิบเก้า คือฉันเอง <laughs> Miss Universe go to ILUMIA มา ใส่ชุดแดงมงไม่ลงจะงงมากเลยเนี่ยมา ฉันยังไม่ตายเลยฉันสวย เคลียร์เลนค่ะ อยู่เลนกลางต้องมาเคลียร์เลนล่างค่ะ เพื่อนตายหาอยู่แกรกอ้วนไป off lane oh my god แทนที่แกรกอ้วนจะไปเลน ฉันก็ไม่เข้าใจความนึกคิดตรรกะของผู้ชายเหมือนกันนะคะ แทนที่แกรกอ้วนจะไปช่วยแวนค่ะ ไม่ค่ะ ให้ปีแบทไปช่วยแวนค่ะหนามากนะ แล้วก็ให้แกรกอ้วนมาอยู่เลนล่าง damage เยอะมากมา ช่างเขาเถอะฉันไม่อยาก สั่งเขาฉันก็เป็นแค่ผู้หญิงสวยเดินสวยๆในเกม คอยบงการอยู่ด้านหลัง <laughs> เป็นเจ้าแม่ มา นี่ค่ะ ตีแน่เออร์ซูล่านินยาตายนี่ assist เจ็ดเลยเห็นไหมเนี่ย อ๋ออย่ามาลุมฉัน อย่ามาลุมฉันอย่ามายุ่งกับฉันโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วย ฉันถูกลุมออกเพื่อนตายห่าหมดแล้วใครจะช่วยฉันนะเนี่ย อีแกอ้วนอีแกอ้วนยืนเกาะป้อมอยู่ เป็นแทงเป็น sup แต่ยืนเกาะป้อมค่ะอ้ายอ้ายอะไรเนี่ยอย่ามายุ่งกับฉันโอ๊ยอีซานี่ออกไปอ้าอ้า คุณแม่ตายเลยอีพวกผู้ชายดิ ดูลุมคุณแม่สามหนึ่งคุณแม่ก็ตายสิคะรออะไรมาโอ้โหมาดวงผีก็ตายค่ะ คุณแม่จีมากนี่สามีฉันล้างแค้นให้แล้วขอบคุณนะพี่แบทค่ะ มา มาคุณแม่เดินมาเลนกลางแล้วบ้านแหกและโดนลุมเมื่อกี้ เอาฉันฆ่าป้อมเลยเอาฉันจะตายอีพวกนี้เนี่ยมา นางเอสุรานินยามานี่ ต้องเจอพลัง กีบกุหลาบเมคาของฉันมานี่ สามีคะรอรอรอฆ่ามันค่ะ พี่แบทฉัน พี่แบทฉันเล่นมาสองพันเจ็ดร้อยกว่าตาคิดเอา เล่นแต่แบทแมนฉันก็ไม่เข้าใจน้องเขาเหมือนกันเล่นแบทแมนสอง สองพันสี่หรือสองพันเจ็ดนี่แหละฉันไปดูประวัติเขาพระเจ้า มา ฉันไม่ว่าเขาหรอกเพราะเขาหล่อ <laughs> มา เออ มา ดีมากนึงตรงฟางตายหาไปแล้ว บอกแล้วฉันไม่ต้องทำอะไรฉันคอยบงการอย่างเดียวนะ ต้องเข้าใจนะว่าคุณแม่อิลูเมียเป็น mage sup นะคะ ไม่ใช่ mage assassin ดังนั้นจะหวังว่า เอ่อจะให้คุณแม่เนี่ยไปวิ่งฝ่ากลางโดนตีเนี่ยก็อย่าหวังเลยนะคะ เพราะว่า คุณแม่ต้องคอย skill อยู่แนวหลังค่ะ ต้องเข้าใจนะคะ อีพวกผู้ชายที่บอกว่าทำไมเม mage ไม่มาช่วย mage ไม่เดินเลย จะให้ฉันเดินไปฉันก็ตายสิเนาะ ulti ก็มีเนี่ยกดได้ทั่ว map จะเดินไปทำหอยอะไรกันเนาะ ขอบ่นนิดนึงเนาะมามีเสียงหมาเห่าหมาเห่าด้วย มา มาค่ะ คุณแม่ก็เดินตะล่อมตะล่อมอยู่กลางน้ำนี่แหละ นี่มันหลุม นี่มันไหหมัก นี่มันไหปลาร้าของ เอลซูรานินยาใช่ไหม มา มา สิบห้าต่อสิบเอ็ดแล้วตอนเนี้ย มาค่ะ ตรงนั้นเหมือนจะมีประเด็นนะคะ เอาอีกแก๊กดึงลมมาแล้ว เออด้วงเปลี่ยน assassin สองตัวก็ทำหน้าที่ให้มีประโยชน์นะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงที่แสนน่ารักนะคะด้วงผีของคุณแม่มา เอา มาค่ะ โอ้ย เอาเอาแทงไปค่ะแกลกจะให้ฉันแทงเหรอมา เอาเอาก็เดินสวยๆกลางแม่น้ำนี่มาอืม นี่ค่ะรอหลอยรอหลอยอยู่กลางแม่น้ำมาแล้วอ้าวนั่นอีแก๊กดึงลมอีกแหละสองรอบเลยนะ เอาไอ้พูดนิชเมนตุ้มกดโดยใช้จินตนาการค่ะ ว่าต้องโดนสักตัวแหละนะกดไปนะเออเนาะ เออนี่แน่ตายไปซะนั่นตรงฟาง นี่ไงล่ะเอา คิดจะมันลองดีกับเจ้เหรอตายหาให้หมด เลิศที่สุด ไม่ได้ฆ่าใครเลย assist อย่างเดียวเลิศค่ะตายหาให้หมด ฉันก็เดินสวยๆไม่ต้องทำอะไรให้ผู้ชายเขาไล่ฆ่าบ้าคิวกันไปนะพวกผู้ชายเนี่ยฉันก็เป็นแค่ผู้หญิงสวยฉันก็เดินไปวันๆ <laughs> คอย skill อยู่แนวหลังสวยสวยค่ะ มา assassin สองตัวดันข้างบนไปแล้ว เอออ่ะอีแก๊กให้ฉันตีบ้านอ่ะอ่ะ damage เยอะเหลือเกินเนี่ยมา เอออ่ะ มาค่ะพี่แบทฉันมาแล้วอ๋อนั่นแก๊กดึงอะไรมานะดึงดึงอวกาศมาค่ะ อวกาศหมายถึงสถานที่ที่ไม่มีอากาศ เอาค่ะ หรือว่า how are we for me จงก้มหัวให้ข้า นี่ไงล่ะ หลังแต่ชาเล่นไม่เป็นจะกล้าดียังไงมันท้าทายความประสงค์ของข้า บังอาจมันลุมฉันล้างแค้นแล้วนางซานิดเหยียบหัวมันด้วยนี่แน่ <laughs> เอาอีกแก๊กดูดมาแก๊กดูดมา try this ได้ไหม เออโหไม่ได้ค่าแอซิดอย่างเดียว มานางตรงฟางมันนี่ หล่อนก็แค่เด็ก ในวิหารเลยนะ จะมาเก่งเกินเจได้ไง <laughs> มา กลับบ้านกันนะเลือดจะหมดอ่ะมีตุ๊กตาหิมะอยู่ข้างบนด้วยมีตุ๊กตาหิมะอยู่ข้างบนด้วยมา มาค่ะ ชิ้นที่ห้าเป็น Staff of Null และชิ้นสุดท้าย
This ground belongs
ไม่รู้อะเจ๊ออกชอบออกสมุดตัดฮิวใครจะออกสมหาสมุดเวทก็ได้นะอ่าสมุดสีเขียว Holy of Holy ก็ได้แต่ว่าฉันชอบออกสมุด before me ตุ้มออกตัดฮิวไว้ตัดเลือดอีพวก แทงถึกโคถึกทั้งหลาย อ่ะแวนแวนแวนหอยมาแวนแวนแวนอ่ะด้วงผีฉันจะตายห่าแล้วเนี่ย assassin จะตายไปแล้วสองตัว มา คุณแม่ตายตัวเดียวค่ะคุณแม่สวยมาก ฉันพี่โดนล้วงตรงกลางนะเพื่อนตายห่าหมดไม่มีเพื่อนช่วยเนาะ ผู้ชายตายหมดฉันก็เลยต้องตายตามผู้ชายไปนะสิ มา shutdown อ้าวด้วงผีฉันตายละ เอ้า <laughs> กดเล่นๆเอลสุดตายเฉยเอางง <laughs> ว้ายกดเล่นๆเอลสุตายห่าค่ะ นางงอนไปละ
An ally has been defeated.
แต่ challenge I will <laughs> ไม่เลว
What's mine is mine.
อืมมา มาคุณแม่แรงแล้วตอนเนี้ยของจะครบฟูละฟูละคุณแม่ฟูละตอนเนี้ย โอ้บ้านค่ะโอ้ หนึ่งสอง โอ้ยบ้านแหกแหกโอ้ยเดินไม่ทันเดินไม่ทันส้นสูงสูงมากส้นสูงแปดนิ้วอืมมา หนึ่ง มนุษย์หิน ไปจัดการมัดดวงผีของแจ้ มา สัตว์เลี้ยงน่ารักของฉัน ทีมากเออเลิศมากค่ะมาเห็นไหมคุณแม่ต้องทำอะไรเลยค่ะคุณแม่เดินไปเดินมา ไม่ต้องบวก คุณแม่ไม่ เกิดมาลูกอ่ะดีมากกลับมาเห็นไหม นางซานิดนะ หล่อนฆ่าฉันซ้ำขึ้นใจอ่ะ ออกแล้วของฟูแล้วตอนนี้สมุดตัดฮิวเนี่ยฟูละ ครบทุกสิ่งอย่างและคูลดาวสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ละ มาคำเอา dark จี dark กันเถอะโอ้ ทำไม อะไรเหรอ อ่านไม่ออก อ๋อ เออ เอามาหนังสานิดแหวนวิ่งฆ่าเลยค่ะ สามีน้อย เอาวิ่งฆ่ามันค่ะ มา ฉันมาช่วยแล้ว มามามา อืม หน่วยก้านดีนะคะ ชุดนี้เนี่ยใจชอบอยู่ มา นี่ ก็บวยฆ่าให้หมด อีกดึงลมรอบที่แปดสิบห้าล้านละนางแก๊กเนี่ยดึงลมบ่อยมาก อย่ามา ฆ่าหมูฉัน คนสวนฉันนะ อย่ามาฆ่าคนสวนฉัน มามา เอาแวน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 เอาตายห่าละ มา แวนฉันตายละ ด้วงฉันไปจัดการเลยดีมากสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของฉัน อีแก๊กดึงลมรอบที่เก้าสิบ มา มานะ อาจะมาล้วงเจ้เหรอคะล้วงคุณแม่เหรอจัดการค่ะ สามีไปจัดการมันค่ะ พี่แบทจะไปจัดการให้ฉันเองมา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  อืมรู้ไหมสามีฉันเป็นมหาเศรษฐีนะและฉันก็ต้องเป็นเศรษฐีนีแห่งเมืองก็อตแธมซิตี้สิ <laughs> มา ฉันเป็นเจ้าแม่แห่งวิหารแห่งแสงก็คู่ควรกับ เศรษฐีแห่งเมืองก็อตแธมซิตี้นั่นแหละถูกแหละ carry มันออกเหรอ carry มันงอนแล้วค่ะมันไม่เล่นแล้วทีมนั้นน่ะเยสุลานินยามันออก มันมันออกหรือเปล่ามันก็ไม่ได้ออก โอ้มันยืนอยู่บ้านก็โอ้โหเห็นไหมอ่ะ ตายห่าหมดเลย triple kill อ่ะ สวยมาก ulti เจลูฉันเมื่อกี้ฉันกดแบบใช้จินตนาการมาก ป้าสวยมาก อ้าวตายงั้น พี่แบทฉันตายไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเจลูจัดการเอง เดี๋ยวฉันจบให้ค่ะตายซะนางซานิดนี่อ่อนสลัด <laughs> สมน้ำหน้าฆ่าฉันดีนัก Why punishment ตุ่มนี่ไงล่ะชนะสวยๆ Miss Universe go to Miss Universe go to ILUMIA ว้ามงต้องลงที่ฉันสิค่ะจะลงที่ใครไม่ได้ <laughs> จะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับการรีวิวในวันนี้นะคะกับการมากับผู้ค่ะแบกผู้ทั้งห้าคนค่ะกับเจลูนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ให้ด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าบ๊ายบายนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ